สวัสดีค่ะ วันนี้ทำโทษแฮปปี้ เพราะว่าแฮปปี้กัดเอกสารแม่ กัดไปหนึ่งแผ่น มาง้อแบบ <laughs> มานั่งเบียดท่านผู้ชมดู อันนี้เป็นเก้าอี้ครูจ๋านั่งประจำเนาะ แฮปปี้ ถ้าแฮปปี้กัดกระดาษอีกนะ แม่จะต้องตีแฮปปี้ เข้าใจไหม แฮปปี้เข้าใจคำว่าตีใช่ไหม ตีก็คือตีอย่างเงี้ยแฮปปี้เข้าใจใช่ไหม แฮปปี้จะรู้เรื่องนะคะ คำว่าตีแฮปปี้จะรู้ ถ้าดื้อแม่ตีนะ แล้วเขาก็จะมาแบบมา มาเลียมือจับมือ แม่ตีนะแฮปปี้ เข้าใจไหม ถ้าแฮปปี้ทำอย่างนี้อีก แม่ตีแน่ๆ เพราะฉะนั้นแฮปปี้อย่ากัดกระดาษแม่ กระดาษแม่สำคัญทุกแผ่นเลย เนี่ยแฮปปี้เอาไปตอนไหนอะแม่ถึงว่ามาชวนเล่นมาชวนเล่น แฮปปี้ไม่ทำนะ แฮปปี้ไม่ทำนะ แฮปปี้รักแม่ต้องไม่ทำ เพราะเดี๋ยวแม่ต้องทำเอกสารใหม่ เข้าใจเปล่า แฮปปี้จอมซน ถึงว่าทำไมเมื่อเช้าแฮปปี้เขามาชวนนะคะ มาชวนเล่น ไอ้เราก็แบบตอบคอมเมนต์คนนู้นคนนี้เช้าๆนะคะ นั่งดื่มกาแฟไปด้วย <laughs> นั่งดื่มกาแฟไปด้วยเราก็เอ๊ะแฮปปี้มาชวนเล่นทำไม พอเราไปมองบนเตียง โอ้โห กระดาษเต็มเลย มันเป็นความผิดพลาดของเราแบบครูจ๋าทำร่วงแผ่นหนึ่งแล้วก็มันนานแล้วอ่ะ ไม่รู้เรื่องมันอยู่ใต้โต๊ะ แฮปปี้เห็น แฮปปี้ก็เอากระดาษไปกัด แต่แฮปปี้จะชอบกัดกระดาษอยู่แล้ว แต่อย่างอื่นไม่กัด ไม่รู้เป็นอะไร ถุงเถิงก็ไม่เล่น อะไรก็ไม่เล่น แต่จะกัดกระดาษ ไม่กินนะคะ กัดไม่ต้องกลัวน้องเป็นอันตรายนะคะ สำนึกผิด ดูดูหน้าคนสำนึกผิดสิคะ แฮปปี้ แฮปปี้ ถ้ากัดกระดาษแม่อีก แม่ตีแน่ๆ เพราะฉะนั้นแฮปปี้ห้าม ห้ามทำพฤติกรรมอย่างนี้อีก เข้าใจไหม มองอะไร ไม่มองแม่มองอะไร มองแม่เลย มองแม่เลยนะ เข้าใจไหม แฮปปี้ห้ามดื้อ ห้ามดื้อ ดื้อเนี่ย เช้าเนี้ย เนี่ย เสื้อผ้ายังไม่ได้ใส่เลยค่ะ เห็นไหม เสื้อผ้ายังไม่ได้ใส่เลย ดื้อ ถ้าใส่เสื้อผ้าแฮปปี้จะโดนล็อกเป้า ก็คือแบบเขาจะนิ่ง ยังไง ดื้อเนี่ย ความดื้อของเธอ ความดื้อมีมาก ปะเหลาะปะเหลาะ ดื้อมีมากเลย ดื้อมากมาย นี่ต้องมาปะเหลาะเลยนะ เนี่ย ทำกระดาษแม่อะขาดหมดเลยกระจุยกระจายเลย ไม่ต้องเลยนะ เนี่ย ต้องตีเนี่ย แฮปปี้ต้องโดนตีนะ ต้องโดนแม่ตี เข้าใจไหม เข้าใจไหม ต้องให้แม่ตีไหมเช้าเนี้ย ต้องตีนะท่านผู้ชม ยังไม่ได้ทำโทษกันเลย หน้าตาแป๊วๆดวงตาแฮปปี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในร่มนะคะ เขาจะสีดำๆ แต่ถ้าออกแสงแดดอ่ะ เขาจะสีน้ำตาล <laughs> มาประหลอกแม่ ปกติมุมนี้มุมนี้จะไม่ค่อยมา มาเฉพาะแบบมาอ้อน <laughs> ดูทำหน้า ท่านผู้ชมสงสารไหมคะ ให้กำลังใจแฮปปี้หน่อย <laughs> แฮปปี้กลัวโดนแม่ตี ดูทำหน้า ดูทำหน้า น่าเกลียด แล้วกัดของแม่ทำไมแม่อยากรู้ กัดของแม่ทำไม กระดาษเนี่ย กระดาษมันไม่ใช่ที่เล่นเลยนะลูกนะ เอาไปเล่นได้ไง แล้วทำไมไม่เล่นพี่ฟ้าพี่ขวด ไอ้เราก็ว่า เอ๊ะทำไมไม่เล่นพี่ฟ้า ก็งงๆอยู่ ก็ไม่ได้สนใจค่ะ หูก็ฟังทีวี แต่เอ๊ะทำไมแฮปปี้มาชวนเล่น เพราะถ้ากินกาแฟนี่แกไม่มีขนมแกจะไม่มาชวนเล่น ดูดิ สำนึกผิดมากเลยค่ะ ดูนั่ง โอ้ยเนาะ สำนึกผิด โอ้โห อุ้ย อุ๋งอุ๋ง หมา หมา หมาน้อย ไอ้หมา สำนึกผิดค่ะ โอ้ย ให้กำลังใจแฮปปี้หน่อยนะคะ วันนี้แฮปปี้โดนตีแน่ๆเลย โดนตีไหม โอ้โห ดู ดูทำ ดูทำ แฮปปี้โดนตีไหม แม่ถามเนี่ย ต้องโดนตีใช่ไหมคะ ไปละ แฮปปี้ต้องโดนตีใช่ไหม โอเค แย่แล้ววันนี้ คือแบบอึนๆไปแล้วค่ะ ท่านผู้ชมดูดูดูแฮปปี้นั่ง คือแบบแย่แล้ว สงสัยแบบสำนึกผิดแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไม่ได้ตีน้องนะคะ ไม่ได้ตีน้องแรงขนาดนั้น อีตอนที่น้องกัดอะ กัดกระดาษ ตีน้องนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องกลัว <laughs> หมาหงอย โอเค ครูจ๋าก็จบคลิปน้องแฮปปี้แสนซน กัดกระดาษแม่จ๋านะคะ แค่นี้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้แฮปปี้ด้วยนะคะ